สรุปสวนดอกกุหลาบก็ไม่ได้ไปทะเลก็ไม่ได้ไปนะคะ ต้องมาเดินซื้อของเข้าบ้านค่ะ เพนจะให้ดูราคาคร่าวๆนะคะ ถ้าเปรียบเทียบในเรท 1 ปอนด์ต่อ 41 บาทบ้านเราเนี่ย จะมีราคาเท่าไหร่นะคะ แต่นี่คือใช้ราคาถัวเฉลี่ยนะคะ เพนจะพูดถึงค่าครองชีพที่นี่นะคะ โดยเพนจะเปรียบเทียบถ้าเราจะซื้อไก่ตัวใหญ่หนึ่งตัวค่ะ ที่อังกฤษชั่วโมงทำงานตอนนี้ของคนที่มีอายุ 21 ปีขึ้นไป จะอยู่ที่ 11 ปอนด์จุด44 ต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งหมายความว่าทำงาน 1 ชั่วโมง สามารถซื้อไก่ได้ 2 ตัว ซึ่งตัวค่อนข้างใหญ่ด้วยนะคะ แล้วยังเหลือเงินซื้อเครื่องดื่มอื่นๆด้วยค่ะ เปรียบเทียบกับเมืองไทย ตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำต่อวัน 372 บาท แต่ถ้าผิดพลาดประการใดบอกด้วยนะคะ หมายความว่าจะซื้อไก่กินในขนาดตัวที่เท่ากัน จะได้แค่หนึ่งตัว แต่ว่าก็จะเหลือเงินซื้อเครื่องดื่มหรืออย่างอื่นด้วยนะคะ แต่ก็จะไม่พอซื้อไก่สองตัวค่ะ